สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผม Birdza chanel วันนี้ผมก็จะพา FC พาคุณผู้ชมมานี่ทำ น้ำจิ้มเพี้ยต้มแล้ว ซอยจุ๊ น้ำจิ้มซอยจุ๊นะครับ นี่เราต้มเพี้ยสุกแล้ว ใส่นี่เลยเดี๋ยววันนี้ผมจะปรุงน้ำจิ้มให้ดูด้วย เครื่องปรุงของเราผมก็จะใส่นี่นะครับนี่ นะครับ
การจะทำ น้ำจิ้มให้อร่อยนี่ มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เบิร์ดซ่าครับ
ใส่เกลือครับ
ใส่เกลือมันก็ต้องใส่อยู่แล้วครับ
มันต้องใส่เกลือครับนี่ถ้าน้ำปลานี่บางทีมันก็จะออกนี่ไหม ออกกลิ่น น้ำปลาเยอะไปหน่อย ผงนัวใส่ไปก่อนเลย ครับ ผงนัว
อันนี้คือที่ดำๆนี่อะไรครับเนี่ย
เพี้ย
อ๋อ
ขี้ครับขี้
ขี้วัวนี่แหละครับ
ใช่ครับขี้วัวเลยครับ
คุณกินขี้วัวหรือเปล่าเนี่ย
มันก็ต้องกินนะครับมันอร่อยครับ
ต่อไปเป็นอะไรครับ
นี่ครับพริกป่นครับ ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะแต่ผมชอบแค่นี้ เผ็ดแค่นี้พอ
อือหือ ขอเด็ดๆสัก ครั้งนะครับวันนี้อือหือ
ใส่เพียนี่ยังไม่ต้องนี่ คอสดีนะครับ อะไรครับ
คุณมีดีไหมเนี่ย
ดี มีไม่ชั่วอันเนี้ยดี
อ๋อ อืม
นี่ชอบผมก็ใส่ไป ใส่ไป ก็คั่วใส่นี่ข้าวคั่ว
หลังจากใส่ดี
เดี๋ยวนะผมขอหั่นหอมแป๊บนึง
ดีนี่มันจะทำให้ขมใช่ไหม
ขมครับขมขมมาก
อืม
ชอบขมก็ใส่ เยอะ คนชอบขมน้อยก็มี ผักเราก็มีหลายอย่างนะครับวันนี้ ผักแล้วก็มีหลายอย่างมีต้นหอมมี
อันนี้เอาผักมาทั้งแปลงเลยเหรอครับเนี่ย
แตง ต้องอย่างนั้นครับ ไม่ต้องใส่เยอะ
อันนี้ลองโชว์ฝีมือการซอยแบบ มาตรฐานหน่อยครับเนี่ย อือหือ
นี่
มือไว้นะครับมือ
แมวครับมือเลือดเราก็มีแล้วพอแล้วเลือด อ๋อ นี่ผมจะใส่นี่ก่อนนะ ข้าวคั่วนี่ดูใกล้ครับตากล้องนี่ข้าวคั่วคั่วเอง
เขาว่านี่ซื้อมาใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ซื้อครับคั่วเองใหม่ๆเลยครับนี่
โอ้
ใส่ลงไป นี่ตามด้วยหอม ใส่ไปเลย ปั๊บ
อืม สุดยอดเลยครับผม
ก็จะประมาณนี้
อืม
มาทีนี้เรามาชิมกัน
ไหนครับไอ
นี่เนื้อ
โอ้ สุดยอดเลยครับนี่
นี่เนื้อนี่ตับนี่เครื่องใน
อืม
มาใครไม่กินก็อย่าว่ากันนะครับ ขอนี่ก่อนเลย ตับก่อนเลยชิ้นแรก
ลองดูคำโตๆหน่อยครับ
นี่
อืม
ใส่ไปอย่างนี้เลย เอามือเลยเนาะอย่าว่ากันเนาะ
อืม ไหนครับ โอ้โห
ยอด
เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
ขมสะใจ นะน้อง
อันนี้เป็นส่วนไหนของวัวครับเนี่ย
นี่น่าจะเป็นเนื้อสันนะ นี่
อืม
ชิ้นใหญ่ๆเลย เพื่อ FC เลยเนี่ย มาเพื่อคุณผู้ชมทุกคนเพื่อ FC ทุกคน นี่นะครับ สุดยอด นี่เครื่องในเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย
นะครับ
แต่อันนี้30 กีบ
เอาอีก
มา
อ๋อ
นี่ใส่ด้วยกันเลย ยอดมาก จับอย่าบอกใคร เดี๋ยวชิมให้ดูอีกคำหนึ่ง นี่ ความแซ่บของมันอยู่ตรงนี้ มาแข้ง หลังจากที่ห่างหายไปนาน วันนี้ก็มาทำน้ำจิ้มให้ FC ดู แล้วก็เนื้อสดๆวันนี้ไม่ได้กินให้ดูเยอะนะครับ ฝากด้วยกดไลค์กดติดตามช่อง Birdza Channel ด้วยนะครับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนว่ากันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ